สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการแบ่ง partition ใน Windows 7 Windows 8.1 และก็ Windows 10 ในกรณีที่เราลืมแบ่ง partition โดยที่เราไม่ต้องลง Windows ใหม่ ในคลิปตัวอย่างผมจะทำบน Windows 7 โดยที่ผมจะแบ่งจาก Drive C นะครับ ข้อแนะนำก่อนการแบ่ง partition นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลที่สำคัญแนะนำให้เพื่อนๆ backup เก็บไว้ก่อนนะครับผม ขั้นตอนการทำนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาบน My Computer จากนั้นเลือกคำสั่ง Manage จะมีหน้าต่างแสดงขึ้น ให้เพื่อนๆดูทางด้านซ้ายมือ ให้เลือกเมนู Disk Management จะเห็นได้ว่าของผมมีแค่ Drive C ไดรฟ์เดียวนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวาบน Drive C แล้วเลือกคำสั่ง Shrink Volume รอสักครู่จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นตามคลิป ให้เพื่อนๆดูช่องที่ 2 นะครับ จะมีคำว่า Size of Available Shrink Space MB ความหมายก็คือขนาดพื้นที่ที่เราแบ่งได้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆดูที่ช่องที่ 3 ซึ่งจะเป็นคำว่า Enter Amount Space MB ในช่องนี้ให้เราใส่ตัวเลขของหน่วยที่เราต้องการแบ่งนะครับ วิธีคิดให้เพื่อนๆเปิดแอปเครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข 1024 นะครับ 1024 ขึ้นต้น 1024 จะเท่ากับ1กิกะไบต์นะครับ จากนั้นเราก็คูณด้วยจำนวนกิกที่เราต้องการแบ่งนะครับ ตัวอย่างผมต้องการแบ่ง 15 กิกนะ ผมก็ขึ้นต้นด้วย 1024 แล้วก็คูณด้วย 15 กิก เราก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ จากนั้นให้เอาตัวเลขนะครับมาใส่ในช่องที่ 3 เสร็จแล้วคลิกคำว่า shrink นะครับ รอสักครู่ตัวดิสนะครับก็จะถูกแบ่งตามที่เราต้องการ โดยขึ้นคำว่า unallocate นะครับ ตอนนี้ Drive ถูกแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เรายังไม่สามารถใช้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไป ให้เราคลิกขวาบน Drive ที่เราทำการแบ่งนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง New Simple Volume ให้กด Next นะครับ ถัดไปในหน้าต่าง Specify Volume Size จะขึ้นตัวเลขหน่วยที่เราได้แบ่ง ในหน้านี้ให้เรากด Next นะครับ หน้าถัดไปให้เราเลือกชื่อ Drive นะครับ จะเลือกเป็น A B C D F นะครับ ก็ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็กด Next ขั้นตอนถัดไปนะครับ ในหน้า Format Partition ตรงคำว่า File System ให้เราเลือกเป็น Format NTFS นะครับ แล้วก็ตรงคำว่า Allocation Unit Size นะครับ เลือก Default สุดท้ายตรงช่อง Volume Label ให้เราพิมพ์ชื่อ Drive ตามที่เราต้องการ ในคลิปตัวอย่างผมพิมพ์คำว่า Data D เสร็จแล้วกด next นะครับ แล้วก็กด finish ในหน้าต่างสุดท้าย จากนั้นรอระบบทำการ format drive จนเสร็จ เราก็จะมี drive เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งเป็น drive ที่พร้อมใช้งานนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนของการแบ่ง partition นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ